One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับผมพบกับผม Bird land channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับมาอัปเดตรังเหยี่ยวนะครับก็อยู่ด้านหลังผมนะครับ วันนี้ผมได้กล้องมาแล้วครับผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูพฤติกรรมของการเลี้ยงเหยี่ยว เลี้ยงลูกของเหยี่ยวนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยว ผมจะให้ดูกล้องนะครับที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ ที่ใต้ต้นไม้นะครับ ต้นที่เหยี่ยวทำรังครับ ผมได้กล้องมาแล้วนะครับก็ได้มาหลายวันแล้วเพิ่งว่างวันนี้นะครับ ก็วันนี้เข้างานสายได้ก็ นี่นะครับเป็นกล้องดักสัตว์ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับของไชน่านะครับ เราจะมา ทำการติดตั้งรังเหยี่ยวกันนะครับว่า มันจะโอเคไหมนะครับ มันจะใช้งานได้จริงขนาดไหนนะครับ ซึ่งใช้ถ่าน 3A นะครับ ถึง8ก้อนเลยนะครับ ก็น่าจะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ผมก็ยังใช้งานไม่ค่อยได้เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเปิดโหมดอะไรบ้างผมก็เดี๋ยวนี้ผมตั้งค่าไว้ที่30 นาทีถ่ายครั้งหนึ่งความยาวครั้งละ3 นาทีนะครับ ซึ่งอาจจะน้อยไปนะครับสำหรับ ผู้ชมแต่เพราะผมว่าจะทำใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมมาตั้งค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็มาอยู่บนรังเหยี่ยวแล้วครับเดี๋ยวผมหามุมตั้งกล้องก่อนนะครับ ก็มีลูกเหยี่ยวอยู่2ตัวนะครับ ตัวเล็กไม่ค่อยได้กินอาหารเลยครับ โดนตัวใหญ่แย่งกินไปหมดตัวเล็กมากครับ ก็นี่ครับธรรมชาติของเหยี่ยวครับ เขาก็จะคัดสรร ตัวที่แข็งแรงกว่านะครับ ก็สวยงามทั้ง2ตัวนะครับ ให้ดู นี่ครับ ตัวใหญ่ก็จะดูแข็งแรงกว่านะครับ ก็ได้กินอาหารเยอะกว่า ยังไง รังนี้น่าเสียดายนะครับมีแค่3ตัว ก็มีแค่2ตัวนะครับ มี2ตัว มีไข่ไม่ฟักน่าจะไม่ฟักนะครับ น่าจะไข่ด้านแล้วนะครับ ซึ่งแม่เขายังกกอยู่นะครับ ครับ ก็ผมได้ทำการติดกล้องสำเร็จแล้วนะครับกล้องของเราก็จะอยู่ ด้านนี้นะครับส่องลงมาโดนรังเลยนะครับ ก็หยุดนี่ ถือว่าตัวเล็กนี่ ร้องบ่อยมากนะ กินดีขี้บ่อยนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมา เอากล้องลงนะครับ สงสัยพรุ่งนี้ต้องวอร์มร่างกายหนักๆหน่อยครับเหนื่อยมาก สูงมากครับ คงจะปีนแค่ รอบเอามาติดกับรอบเอาลงไปนะครับ ถ้าจะปีนอีกครั้งก็คงต้องหาคนมาปีนช่วยแล้วครับ ผมได้ปีนลงมานะครับติดตั้งรังเหยี่ยวสำเร็จแล้วนะครับ เราติดตั้งกล้องเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็พรุ่งนี้เราจะมาลงนะครับเพราะแบตเตอรี่น่าจะอยู่ได้ถึงแค่วันพรุ่งนี้นะครับ หรือไม่ก็วันมะรืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเอามาลงครับ ขอพักก่อนครับเหนื่อยมาก ก็แนะนำครับสำหรับมือใหม่หรือว่า คนใหม่ที่อยากเลี้ยงเหยี่ยวนะครับผมแนะนำเลยว่า ไม่ควรมาปีนรังเหยี่ยวนะครับ มันสูงมากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันตรายมากๆผมว่าลงทุนซื้อดีกว่าครับ ไม่กี่บาทนะครับ เราก็ไม่อันตรายก็ไม่เสี่ยง ก็ห้ามเลียนแบบห้ามทำตามผมนะครับ อันนี้ผมทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับ มาปีน รังเหยี่ยว ให้ท่านผู้ชมได้เห็นพฤติกรรมการเลี้ยงลูกของเหยี่ยวนะครับ แม่ของเขาแล้วก็พ่อของเขาก็บินโฉบผมอยู่หลายครั้งนะครับ ด้วยความที่ลูกเขายังเล็กอยู่นะครับ ก็หวงรังเป็นธรรมชาติ ของพ่อของแม่นะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขา ให้เขาเลี้ยงลูกของเขานะครับ กล้องเราก็ติดไว้ตรงนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้ไม่ว่างก็จะเป็นมะรืนนะครับ จะพาท่านผู้ชมมา เอากลับนะครับผมก็คงจะปีนแค่ครั้งนี้แล้วก็ครั้งที่เอากล้องลงครับเพราะว่าอันตรายมากสูงมากความสูงที่ผมปีนวันนี้ก็น่าจะ17เมตรนะครับ น่าจะนะครับผมวัดโดยประมาณครับ คาดจากสายตาแล้วก็ การปีนขึ้นไปนะครับ ก็ขอแนะนำครับซื้อดีกว่าครับเหยี่ยว ไม่ต้องมาปีนให้ลำบากให้อันตรายครับ เกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็สูญเสีย ชีวิตหรือว่าร่างกายนะครับ ดีกว่าเสียเงินไม่กี่บาทดีกว่ามา จบชีวิตลงเพราะอยากเลี้ยงเหยี่ยวนะครับก็ขอแนะนำท่านผู้ชม และก็มือใหม่ทุกท่านนะครับ แนะนำครับซื้อเอาดีกว่าครับแบบนี้อันตรายมากครับผมปีนผมยังกลัวเลยครับ แต่ก็ด้วยใจที่รักที่จะถ่ายทำวิดีโอที่ ดีๆให้มาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่ยังไม่ถึง100 ซับจนเดียวนี้ 1,000 ซับขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานชิ้นต่อไปของผมเรื่อยๆนะครับจากช่อง Bird Land Channel นะครับครับสวัสดีครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.